พระอาจารย์ครับ สิ่งที่เรารักเนี่ยวันหนึ่งมันจากเราไปเราจะวางใจยังไงครับ
คือการวางใจแห่งการพรากจากเนี่ยครับ
ครับผม
คือมันต้องรู้ธรรมะ
ครับ
ในกฎข้อหนึ่งนะคือเราต้องรู้จักกฎของอนิจจังนะครับ
ครับผม
ความรักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาถูกต้องไหม
ครับ
ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาแต่เราไม่ไม่ยอมรับกฎข้อนี้
ครับ ครับ
นะครับ เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรล่ะความรัก ความรักเกิดมาจากผัสสะนะ
ครับ
เหตุของมันคือจากผัสสะผัสสะอะไรอะผัสสะจากตาที่เห็นรูปไหมครับ หูได้ยินเสียง
ครับ
เนี่ยนะครับตาเห็นรูปนั้นปรากฏอยู่เกิดความรักคนนั้นคนนี้เกิดรักสิ่งนั้นสิ่งนี้รักสัตว์นั้นวัตถุบุคคลสิ่งของ
ครับ ครับ
เป็นความรักหมด
ครับ
นะครับมันก็แยกย่อยหลายหลายรักเหลือเกินแต่ความรักที่ท่านถามมันเป็นความรักแห่งระหว่างบุคคล
ครับ ครับผม
เมื่อมันจากไปเราต้องไปดูว่าเหตุของมันมาจากอะไร ความรักของเหตุบุคคลก็เกิดมาจากผัสสะเพราะมีตา
ครับ
ตาเห็นรูปแล้ว เกิดหลงรูป
ครับ
ยังไม่ใช่ความสุขหรือไม่สุขนะแต่เห็นรูปแล้วเกิดสัญญาขึ้นมาคือชอบ
ครับ ครับ
ชอบแต่อย่าลืมตาเห็นไม่ชอบมีไหม ก็มีแต่ท่านไปหลงเอาความชอบเนี่ยมาเป็นสัญญาของท่าน
มีครับ ครับ
มันทำให้เกิดก่อเป็นความรักพอความรักเกิดใช่ไหมครับท่านไม่ยอมรับกฎที่มันตั้งอยู่และดับไปนะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่เคารพกฎอนิจจัง
ครับ
และท่านไม่รู้เรื่องธรรมะ ถ้าท่านรู้เรื่องธรรมะเราเกิดขึ้นมาได้มันตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวมันก็ดับไปเราอยู่ได้ไหมความรัก
หยุดได้ครับ
แต่เพราะเราไม่เข้าใจธรรมะไงว่ามันเกิดขึ้นมาและตั้งอยู่เดี๋ยวมันดับไปเราไม่อยากให้มันดับ
อืม ครับ
ไม่อยากให้มันจากไม่อยากให้มันพราก พอสิ่งนี้เกิดขึ้นมันผิดจากสัญญาเราที่เราก่อความรักเกิดมาแล้ว
ครับผม
ก็ทำให้เราทุรนทุราย
ครับ
นะครับอึดอัดขัดข้องร่ำไห้โศกาอาดูรกับสิ่งที่มันต้องจาก
ครับ อืม
เพราะเราไม่ยอมรับกฎอนิจจังและเราไม่รู้จักอนิจจังด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยความรักเนี่ยจะวางใจยังไงท่านต้องเรียนรู้กฎอนิจจังให้ได้
ครับ ครับ
นะครับท่านจึงจะอยู่ได้บนโลกใบนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม ครับ
เป็นธรรมดา
ศักดิ์ศรีของบุคคลพวกนี้ครับก็เช่นเดียวกันใช่ไหม
อืม เช่นเดียวกันทุกอย่างเพราะทุกอย่างที่มันปรากฏอาศัยตา
ครับ
ผัสสะและปรากฏอาศัยหูผัสสะและปรากฏ
ครับ ครับ
ถูกต้องไหม ถ้าหากว่าตามันไม่มีเลยครับท่านจะมีความรักไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะความรักเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
กิเลสมันอาศัยตาผัสสะอาศัยหูผัสสะมันถึงได้เกิดกิเลสเข้าใจไหมครับ
ครับ
เพราะงั้นแต่เราจะทำไงในเมื่อเรามีตามีหูมีลิ้นจมูกมีกายเขาเรียกอายตนะ
ครับ
เราก็ต้องรู้จักมัน
ครับ
ตรงตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งนั้นแต่เราไม่ยอมรับกฎมัน
ครับ อืม
เราอยากได้ดังใจเรา
ครับ
พอสิ่งที่บางอย่างที่เราตาเห็นหูได้ยินไม่ได้ดังใจเรา
ครับ
เราก็เลยทุรนทุรายนั้นเราจะวางใจยังไงเราเข้าใจมันเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาในโลกนี้หมด
ครับ ครับ
ถ้าต้องทำความเข้าใจกับมัน
ก็คือยอมรับแล้วทำความเข้าใจกับมัน
ถูกต้องครับว่าต้องจากเป็นธรรมดา
ครับ
เรามาคนเดียว จากไปคนเดียวเป็นธรรมดา
ครับ
เรารักเขาจะรักหรือไม่รักก็ต้องจากกันเป็นธรรมดาจากด้วยการแก่ด้วยการเจ็บด้วยการตายต้องจากความรักมันไม่ยั่งยืน
ครับ ครับ ครับ
นะมันยังไม่ยั่งยืนกับวัตถุบุคคลสิ่งของแต่มันยั่งยืนในใจเราเองครับ
ครับ โอ้โห ครับ
เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
ให้มันยั่งยืนในใจเรา
ครับ
นั้นความรักนั้นแม้นเขาจะจากไปด้วยเหตุปัจจัยแต่ว่าในใจเราก็ยังมีร่องรอยความรักมันเหลืออยู่
ครับ
เนี่ยมันดีกว่า
ครับ ขอสาธุครูพระอาจารย์